ทนายตั้มเผยหลักฐานเว็บพนันบิ๊กเต่ารับจับตาในอีกเจ็ดวัน ในเรื่องที่ตื่นเต้นของวันนี้ทนายตั้มซึ่งเป็นทนายและที่ปรึกษาทางกฎหมายชื่อดังของเมืองไทยเผยหลักฐานที่สะท้อนถึงการทุจริต ในเรื่องการเงินที่เชื่อมโยงกับบิ๊กเต่ารายงานว่าหลักฐานเหล่านี้ได้ถูกส่งมอบให้กับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชกเพื่อดำเนินการตรวจสอบเพิ่มเติม ทนายตั้มหรือนายสิทธาเบี้ยบังเกิดได้แสดงความมั่นใจ ในการดำเนินการของตำรวจและผู้มีอำนาจระบุว่าการสืบสวน จะไม่มีความลำเอียงและจะตามหลักฐานที่มีอย่างเคร่งครัดโดยไม่เลี่ยงให้ใครได้รับการปกป้องหรือการแก้แค้น ในที่เดียวกันพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วได้เผยว่าตำรวจ จะดำเนินการตรวจสอบเส้นทางการเงิน ที่เชื่อมโยงกับบิ๊กเต่าต่อไปอย่างเคร่งครัดเพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูลและทำให้คดีนี้ได้รับการตรวจสอบอย่างสมบูรณ์ แม้ทนายตั้มจะเตือนว่าการดำเนินคดีอาจใช้เวลาแต่เขายังพร้อมที่จะสนับสนุนในการตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนและระบุว่าจะรอสืบสวนเส้นทางการเงินอย่างละเอียดก่อนที่จะดำเนินการในขั้นตอนต่อไปของคดี บทสรุปนี้กล่าวถึงขั้นตอนที่ทนายตั้มและตำรวจได้ร่วมมือกันในการสืบสวนคดีที่มีการลักลอบในเรื่องการเงินเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเคร่งครัดและความสมเป็นที่สูงสุด ในการดำเนินคดี ให้เป็นไปตามกฎหมายและความเป็นธรรม